สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องดราก้อนบอลแซดไคตอนเซลเกมซาก้ากันนะครับ เมื่อ Krillin และ Vegeta มาถึง Future Trunks ก็บอกให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ที่เซลจะจัดขึ้น หมายเลข 16 ขอให้นำเขากลับไปที่ Capsule Corporation บลูมาน่าจะซ่อมเขาได้ บลูมายังบอกให้ทุกคนที่บ้านเต่าไปรวมตัวกันที่นั่นด้วย จากนั้นเซลก็ไปที่สถานีข่าวใกล้เคียงเพื่อออกอากาศข้อความของเขาทางทีวี โดยประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับเซลเกมที่จะมาถึง โดยเปิดเผยว่าหากเขาชนะเขาจะสังหารมนุษย์ทุกคนก่อนที่จะทำลายโลก ในขณะเดียวกันโกคูและโกหังยังคงฝึกในห้องกาลเวลากันต่อไป ผู้คนบนโลกต่างตื่นตระหนกหลังจากที่เซลประกาศเซลเกม ในขณะเดียวกันโกคูกับโกหังก็เสร็จสิ้นการฝึกในห้องแห่งกาลเวลา ทุกคนดูค่อนข้างแปลกใจที่ทั้งสองยังอยู่ในร่างซุปเปอร์ไซย่าโกคูขอให้มิสเตอร์โปโป้ทำอาหารทันที เนื่องจากทั้งสองไม่ได้กินอะไรอร่อยๆกันมานานแล้ว จากนั้น Future Trunks ก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง โกคูจึง teleport ไปยังเวทีของเซลเกมเผชิญหน้ากับเซลเพื่อดูว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน จากนั้นก็กลับมาที่วังพระเจ้า โกคูกับโกหังจะไม่เข้าสู่ห้องกาลเวลาอีก อีก 9 วันที่เหลือเขาจะฝึกในโลกแห่งความเป็นจริง โกคูและโกหังจึงบินไปที่บ้านเต่าและทักทายเพื่อนๆที่อยู่ที่นั่น เมื่อพิกโกโลเสร็จสิ้นการฝึกวิชาในห้องแห่งกาลเวลา Vegeta ก็เข้าไปต่อ โกคูกับโกหังใช้เวลาพักผ่อนที่บ้านตกปลาด้วยกัน ในขณะเดียวกันกองกำลังโลกพยายามโจมตีเซลล์แต่กองกำลังก็ถูกจัดการจนราบคาบ เมื่อได้ยินเรื่องนี้ทางวิทยุโกคูจึงมาถามพิกโกโลว่าเป็นไปได้ไหมที่จะแยกพระเจ้ากลับคืน เพื่อที่จะสามารถใช้ดราก้อนบอลชุบชีวิตทุกคนที่ถูกเซลล์ฆ่าตาย แต่พิกโกโลก็ไม่สามารถแยกคืนได้ โกคูจึงตั้งทฤษฎีว่าถ้าเขาสามารถโน้มน้าวชาวนาเมกให้มาอยู่ที่โลกและสร้างดราก้อนบอลชุดใหม่จะได้ไหม เขาจึงออกไปหาท่านไคโอเพื่อช่วยตามหาชาวนาเมกคนที่ว่านั้น ท่านไคโอช่วยหาตำแหน่งของดาวนาเมกใหม่ให้ โกคูก็ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาไปที่นั่นทันที เขาอธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกให้ฟัง ผู้เฒ่าสูงสุดมอริเสนอเดนเด้ให้ไปเป็นพระเจ้าคนใหม่ โกคูพาเขากลับมายังโลก เดนเด้ชุบชีวิตดราก้อนบอลโดยเขาได้แก้ไขให้ขอพรได้2ข้อ ในช่วง 10 วันก่อนการแข่งขันเซลเกม โกคูออกตามหาดราก้อนบอลไปทั่วโลก เบจิต้าและคนอื่นๆฝึกวิชากันเสร็จแล้ว แชมป์ศิลปะการต่อสู้โลกมิสเตอร์ซาตานก็จะไปต่อสู้กับเซลล์ด้วย ในวันเซลล์เกม Krillin บอกว่าหากใช้ดราก้อนบอลใหม่เพื่อชุบชีวิตผู้คนจำนวนมากจะไม่สามารถชุบชีวิตคนที่ตายมาแล้วได้เป็นครั้งที่สองแต่ยังไงโกคูก็ยังมองโลกในแง่ดีแล้วทุกคนก็มุ่งหน้าสู่เซลล์เกม มิสเตอร์ซาตานแสดงตัวต่อหน้าสื่อเบจิต้าหมายเลข 16 โกคูและคนอื่นๆก็มาถึง มิสเตอร์ซาตานจะเข้าไปต่อสู้กับเซลล์ก่อนแต่ลูกศิษย์ของเขาก็มาถึงคาโรนี่กับปิรักกี้ทั้งสองขออนุญาตต่อสู้กับเซลล์แต่ทั้งสองก็พ่ายแพ้อย่างรวดเร็วโดยที่เซลล์ไม่ได้ขยับตัวเลย มิสเตอร์ซาตานพยายามข่มขู่เซลล์โดยการทุบกระเบื้องโชว์ จากนั้นก็เข้าไปโจมตีเป็นชุดโดยที่เซลล์ไม่ขยับเลยจากนั้นมิสเตอร์ซาตานก็กระเด็นออกจากเวทีเซลล์ไม่สนใจที่จะฆ่าเขาด้วยซ้ำเซลล์ต้องการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมโกคูก็ก้าวขึ้นสู่สังเวียน ซุปเปอร์ไซย่าโกคูและเซลล์เริ่มต่อสู้กันโกฮังและเบจิต้าต่างก็ตระหนักดีว่าทั้งสองยังไม่ได้ใช้พลังกันเต็มที่นักสู้ทั้งสองจึงเพิ่มพลังคิให้สูงสุดหลังจากการต่อสู้ช่วงสั้นๆเซลล์เริ่มโจมตีโดยใช้ท่าของคนอื่นก่อนอื่นเลยท่าแยกร่างของเทนชินฮัง จากนั้น Special Beam Cannon ของพิกโกโล และปิดท้ายด้วย Death Saucer ของฟรีเซอร์แต่โกคูก็สามารถเอาชนะได้หมด เซลล์ก็เตรียมปล่อยพลังคลื่นเต่าขั้นสุดยอดที่สามารถทำลายโลกได้โกคูหันเหการโจมตีออกจากโลกโดยการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าและแล้วใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาลบการโจมตีเพื่อหนีกลับไปที่เวที การต่อสู้ระหว่างโกคูและเซลล์ยังคงดำเนินต่อไปโดยนักสู้ทั้งสองก้าวไปถึงระดับที่แทบจะมองไม่เห็นต่อผู้ชมส่วนใหญ่ จากนั้นเซลล์จึงตัดสินใจทำลายเวทีการแข่งขันเพื่อให้แน่ใจว่าการต่อสู้ของพวกเขาจะไม่จบลงด้วยการตกเวทีและสามารถดำเนินต่อไปได้จนกว่าหนึ่งในนั้นจะตายหรือว่ายอมจำนน การต่อสู้ยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกโดยโกคูบินขึ้นไปบนฟ้าเพื่อสร้างพลังคลื่นเต่าอันทรงพลังเซลล์และคนอื่นๆบอกว่าโกคูกำลังหลอกเนื่องจากตำแหน่งของเขาบนท้องฟ้าการโจมตีดังกล่าวจะสามารถทำลายโลกได้ง่ายๆโกคูจึงใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตามาโผล่ที่หน้าเซลล์โดยไม่คาดคิดและดำเนินการปล่อยพลังเข้าไปแบบเต็มๆในขณะที่คนทั้งโลกเฉลิมฉลองสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นความพ่ายแพ้ของเซลล์โกคูและเพื่อนๆเฝ้ามองขณะที่ท่อนล่างที่เหลืออยู่ของเซลล์เพิ่มขึ้นและสร้างส่วนที่ขาดหายไปขึ้นมาใหม่ แม้ว่าพลังคิของนักสู้ทั้งสองได้หมดลงอย่างมากการต่อสู้ก็ยังคงดำเนินต่อไป โกคูใช้ท่า Super Energy Wave Volley ไปที่เซลล์ในขณะที่คนอื่นๆเฝ้าดูการปะทะกันอย่างดุเดือด แม้ว่าทุกคนจะมีความหวังแต่พลังของโกคูก็ไม่สามารถฆ่าเซลล์ได้ นอกจากนี้พิกโกโลและเบจิต้ายังเห็นชัดเจนว่าเซลล์ยังมีพลังเพิ่มขึ้นได้อีก ในขณะที่โกคูใช้พลังเต็มที่แล้วด้วยทุกสายตาและหูที่จดจ่ออยู่กับช่วงเวลาแห่งความจริงสำหรับแผนลึกลับของโกคูซุปเปอร์ไซย่าผู้นี้ก็ทำให้ทุกคนประหลาดใจด้วยการยอมแพ้ เมื่อโกคูประกาศว่าโกฮังจะเป็นผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป และคนสุดท้ายที่จะต่อสู้กับเซลล์ก็ยิ่งทำให้ทุกคนประหลาดใจกันขึ้นไปอีก พิกโกโลและ Krillin ประท้วงการตัดสินใจนี้ แต่โกฮังเห็นด้วยตนจะเป็นผู้จัดการเซลล์ โกฮังสร้างความประทับใจให้ทุกคนด้วยพลังของเขา ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าเทียบเท่ากับของโกคู แต่ถึงกระนั้นก็พบว่าตัวเองแพ้การต่อสู้กับเซลล์อยู่ดี ซุปเปอร์ไซย่าโกฮังไม่แสดงความเต็มใจที่จะต่อสู้ และพยายามเกลี้ยกล่อมให้เซลล์ยุติเซลล์เกมนี้ซะ โดยอธิบายว่าหากพลังที่ซ่อนอยู่ของเขาปรากฏขึ้น เขาจะสูญเสียการควบคุมและฆ่าเซลล์ ซึ่งตรงกันข้ามกับเจตนาของโกฮัง เซลล์ผู้ซึ่งตัดสินใจที่จะทำให้โกฮังโกรธ จงใจก่อกวนโกฮังด้วยความเจ็บปวดมากพอที่จะบังคับให้เขาปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมา แต่โกฮังก็ไม่ยอมโกรธสักที จนหมายเลข 16 เข้ามาแทรกแซงโดยใช้ประโยชน์ที่ว่าเขาไม่มีพลังคิจึงคว้าเซลล์จากด้านหลังและประกาศว่าเขาจะเรียกใช้อุปกรณ์ทำลายตัวเองไปพร้อมๆกับเซลล์ น่าเสียดายที่ Krillin เปิดเผยว่าในขณะที่ซ่อมหมายเลข 16 บลูมาได้เอาระเบิดร้ายแรงนั้นออกไปแล้ว ซึ่งทำให้การแทรกแซงนี้ไร้ประโยชน์ เซลล์หลุดจากการเกาะกลุ่มของหมายเลข 16 อย่างง่ายดาย จากนั้นก็ปล่อยพลังใส่จนร่างกายของ 16 แตกเป็นเสี่ยงๆเหลือแต่ส่วนหัวเท่านั้นที่ยังไม่บุบสลาย เมื่อเซลล์รู้ว่าความพยายามในการข่มขู่ทางร่างกายล้มเหลว เขาจึงวางแผนโจมตีเพื่อนๆของโกฮัง โดยการให้กำเนิดลูกหลานเซลล์จูเนียร์ออกมา7คน เพื่อต่อสู้กับเหล่านักรบแซดทั้ง7จนความโกรธของโกฮังเกือบถึงขีดจำกัด หมายเลข 16 ขอให้มิสเตอร์ซาตานพาเขาไปหาโกฮังเพื่อคุยกับเขา หมายเลข 16 อธิบายให้โกฮังรู้ว่าต้องต่อสู้เพื่ออะไร และมันเป็นเรื่องปกติที่จะปลดปล่อยความโกรธของตัวเองเพื่อช่วยคนที่รัก หลังจากได้ยินคำพูดให้กำลังใจ เซลล์บอกหมายเลข 16 ว่าเขาวางแผนที่จะทำสิ่งต่างๆในแบบของตัวเอง และดำเนินการเหยียบหัวของหมายเลข 16 บดขยี้จนเละเทะ การได้เห็นสิ่งนี้เป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับโกฮัง ซึ่งในที่สุดก็ปลดปล่อยความโกรธออกมา และขึ้นสู่ระดับซุปเปอร์ไซย่าร่างที่สอง เซลรู้สึกตื่นเต้นที่การต่อสู้จะน่าสนใจยิ่งขึ้น แต่โกฮังไม่รู้สึกขบขันเขาคว้าทัวเซนสึที่ถูกขโมยมาจากเซล จากนั้นโกฮังก็จัดการเซลจูเนียร์ทั้งหมด พิสูจน์ตัวเองว่าพวกมันไม่มีทางรอดจากการโจมตี โกฮังฆ่าพวกมันได้อย่างง่ายดาย จากนั้นเขาก็โยนทัวเซนสึไปยัง Future Trunks เพื่อแจกจ่ายให้สหายที่ได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้โกฮังมุ่งความสนใจไปที่เซลล์ และตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ก็เป็นที่แน่ชัดว่าโกฮังมีความได้เปรียบอย่างมาก ในที่สุดเซลล์ก็ปลดปล่อยพลังเต็มที่เพื่อต่อสู้กับโกฮัง แต่ถึงแม้จะเต็มกำลังการโจมตีของเขาก็ไม่มีผลใดๆกับซุปเปอร์ไซย่า2 โกฮังต่อสู้กับเซลล์ เขาเอาชนะได้อย่างง่ายดายในการต่อสู้ เซลล์พยายามทำลายโกฮังและโลกด้วยพลังคลื่นเต่าเต็มพิกัด แต่โกฮังก็สร้างพลังคลื่นเต่าที่ใหญ่กว่าต้านพลังจนเอาชนะเซลล์ได้ โกคูจำได้ถึงเหตุการณ์ในห้องกาลเวลา โกฮังก็แสดงความแข็งแกร่งเหนือซุปเปอร์ไซย่าปกติในเสี้ยววินาที จากนั้นเขาก็บอกให้โกฮังเผด็จศึกเซลล์ แต่โกฮังยืนยันว่าเซลล์ต้องทนทุกข์ทรมานก่อน จากนั้นเซลล์จะใช้รูปแบบร่างกายบึกบึน แต่การเพิ่มมวลกล้ามเนื้อทำให้ความเร็วลดลงอย่างมาก และด้วยเหตุนี้การโจมตีของเขาจึงไม่อาจโดนโกฮังได้เลย โกฮังตอบโต้การโจมตีของเซลล์ด้วยการกระแทกที่ท้องเพียงครั้งเดียวทำให้เซลล์สำรอกหมายเลข 18 ออกมา และเปลี่ยนกลับเป็นรูปร่างที่กึ่งสมบูรณ์แบบ เหล่านักรบแซดคิดว่านี่หมายถึงชัยชนะของโกฮัง แต่ร่างกายของเซลล์ก็เริ่มขยายตัวอย่างมาก ในความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะทำลายโลก เซลล์เริ่มทำลายตัวเอง เหลือเวลาเพียงไม่กี่วินาที โกคูบอกลาลูกชายหลังจากบอกว่าเขาต่อสู้ได้ดี และบอกให้โกฮังดูแลแม่ และให้แน่ใจว่าเขาฟังแม่ในการศึกษาก่อนที่จะส่งตัวเองและเซลล์ไปยังดาวของท่านไคโอ สถานที่ปลอดภัยแห่งเดียวที่เขานึกออก เมื่อมาถึงในที่สุดเซลล์ก็ระเบิดทำลายดาวและฆ่าทุกคนที่อยู่บนดาว ขณะที่โกฮังและเหล่านักรบแซดกำลังเสียใจกับการจากไปของโกคู โกคูและท่านไคโอตระหนักดีว่าเซลล์ยังไม่ตาย มันต้องรอดจากการระเบิด การใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาของโกคูทำให้เซลล์กลับมายังโลก ซึ่งเขาได้ฆ่าฟิวเจอร์ทรังด้วยการยิงพลังผ่านหน้าอก จากนั้นเขาก็เปิดเผยว่านิวเคลียสของเขาไม่เพียงแค่รอดจากการระเบิดเท่านั้น แต่เขาสามารถงอกใหม่ให้อยู่ในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบได้ และต้องขอบคุณพันธุศาสตร์ของชาวไซย่าที่ทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าที่เคย ด้วยความโกรธแค้นจากการตายของลูกชาย เบจิต้าจึงปล่อยการโจมตีของคิบลาสออกไปที่เซลล์อย่างบ้าคลั่ง แต่ก็พ่ายแพ้อย่างง่ายดาย เบจิต้าเกือบม้วยมรณาดีที่โกฮังช่วยเอาไว้ทำให้เขาใช้แขนได้แค่ข้างเดียว เมื่อโกฮังได้รับบาดเจ็บและไม่มีใครเหลือที่จะท้าทายเซลล์ เซลล์จึงเตรียมปล่อยพลังคลื่นเต่าครั้งสุดท้ายเพื่อทำลายโกฮังกับโลกใบนี้ไปพร้อมๆกัน เซลล์ยังคงชาร์จซุปเปอร์พลังคลื่นเต่าของเขาต่อไป และเผยเห็นว่าไม่เพียงแต่เขารวบรวมพลังงานได้มากพอที่จะทำลายโลกเท่านั้น แต่ตอนนี้เขายังมีศักยภาพที่จะทำลายระบบสุริยะทั้งหมดโดยการระเบิดครั้งนี้ ในขณะเดียวกันเบจิต้าขอโทษโกหังสำหรับความประมาทของเขา ขณะที่โกหังและคนอื่นๆเฝ้าดูอย่างสิ้นหวัง โกคูติดต่อกับลูกชายจากอีกโลกหนึ่งผ่านทางกระแสจิตของท่านไคโอ และบอกโกหังว่า แม้ในสภาพที่บาดเจ็บเขายังมีศักยภาพที่จะเอาชนะเซลล์ได้ โกหังฟื้นคืนชีพแล้ว เตรียมปล่อยพลังคลื่นเต่ามือเดียวขั้นสุดท้ายเพื่อปัดเป่าการระเบิดของเซลล์ ขณะที่นักรบทั้งสองพยายามดิ้นรนเพื่อเอาชนะกันและกัน พิกโกโล เทนชินฮัง ยำชาและคุริลิน ปล่อยพลังโจมตีเซลล์อย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยโกหัง แต่ก็ถูกเป่ากระเด็นได้อย่างง่ายดาย ขณะที่โกคูเกลี้ยกล่อมโกหังให้ปล่อยพลังเต็มที่เพื่อต่อสู้กับเซลล์ เบจิต้าก็กลับมาที่สนามรบและเปิดตัวกาลิกเบลเซอร์ครั้งสุดท้าย ซึ่งทำให้เซลล์เสียสมาธิชั่วคราว เมื่อเห็นโอกาสโกหังก็ปลดปล่อยกำลังเต็มที่และเอาชนะคลื่นพลังของเซลล์ทำลายเซลล์และกอบกู้โลกจากการถูกทำลาย โกหังชนะแล้วและเซลล์เกมก็จบลงในที่สุด ในขณะที่เหนื่อยล้าโกหังก็ล้มลงกับพื้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า พิกโกโล คุริลิน เทนชินฮัง และยำฉายืนเหนือโกหังที่อ่อนล้า แต่ก็ยังยิ้มได้ ยำฉาอุ้มโกหังขึ้นมา เพื่อพาไปให้เดนเด้รักษาที่วังพระเจ้า เทนชินฮังอุ้มศพของฟิวเจอร์ทรัง และคุริลินอุ้มหมายเลข 18 พิกโกโลยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งและถามเบจิต้าว่าต้องการความช่วยเหลือไหม เบจิต้าอยู่ข้างหลังหงุดหงิดที่โกคูนำหน้าเขา ตอนนี้แม้แต่โกหังก็ยังอยู่ข้างหน้าเขา โกคูไม่อยู่แล้ว เขาก็ไม่อยากต่อสู้อีก เมื่อมิสเตอร์ซาตานฟื้นขึ้นมาก็ไม่เห็นเซลล์กับพวกนักรบแซดแล้ว ซาตานอ้างว่าเขาเป็นคนกำจัดเซลล์เอง เจ้าพวกนั้นขอบคุณเขาแล้วก็กลับบ้านไปกันหมดแล้ว ZTV ทำให้การส่งสัญญาณเสียงใช้งานได้และประกาศว่ามิสเตอร์ซาตานเป็นฮีโร่ผู้สังหารเซลล์ ทุกคนมาถึงวังพระเจ้า เดนเด้ทำการรักษาโกฮังก่อน จากนั้นก็หมายเลข 18 พิกโกโลบอกเธอว่าคุริลินปกป้องเธอหลังจากที่เซลล์ขย้อนเธอออกมา โกหังโพล่งออกมาเมื่อตระหนักว่าคุริลินหลงรักเธอ หมายเลข 18 ไม่แสดงความกตัญญูและบินออกไปทำให้คุริลินเศร้าเสียใจ เมื่อรวบรวมดราก้อนบอลเข้าด้วยกัน เดนเด้เรียกเทพมังกรเชนรอน หมายเลข 18 สังเกตเห็นท้องฟ้าเริ่มมืด มองขึ้นไปก็เห็นเทพมังกรจึงบินกลับขึ้นไปดูและซ่อนตัว ย้ำฉาขอพรให้มนุษย์ที่ถูกเซลล์ฆ่าฟื้นคืนชีพ ทรังที่ตายไปแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อหน้าต่อตาทุกคน สิ่งนี้ทำให้หมายเลข 18 ตกใจ พิกโกโลสังเกตเห็นว่าโกคูยังไม่กลับมา แต่เชนรอนกล่าวว่าตอนนี้เขาสามารถให้ความปรารถนาครั้งที่2ได้แล้ว อย่างไรก็ตาม การจำกัดจำนวนครั้งที่เขาสามารถชุบชีวิตคนคนหนึ่งได้นั้นยังคงมีผลอยู่ เขาไม่สามารถชุบชีวิตโกคูได้อีก เดนเด้จึงบอกว่าดราก้อนบอลบนดาวนาเมกใหม่สามารถชุบชีวิตเขาได้ เนื่องจากโปรินก้าไม่มีข้อจำกัดในการฟื้นคืนชีพ ย้ำชาแนะนำว่าพวกเราต้องการไปที่ดาวนาเมกใหม่ณจุดนี้ทุกคนที่วังพระเจ้าได้ยินเสียงของโกคู เขาบอกทุกคนว่าเขาตายในแบบที่ต้องการ ต่อสู้กับคนเลว สิ่งที่บลูมาพูดถึงว่าเขาเป็นแม่เหล็กดึงดูดปัญหานั้นเป็นความจริง และโลกอาจได้รับความสงบสุขโดยที่พลังของเขาไม่ดึงดูดภัยคุกคามใหม่ๆ ดังนั้นเขาจึงบอกเพื่อนและลูกชายของเขาว่าเขาอยากจะตาย โกคูมั่นใจว่าสักวันโกฮังจะเข้ามาแทนที่เขาในฐานะผู้พิทักษ์โลก ด้วยเหตุนี้เขาจึงบอกลาเพื่อนๆ โดยบอกว่าแล้วพบกันนะเมื่อทุกคนตาย พรข้อที่ 2 Krillin ขอให้มนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 17 และหมายเลข 18 กลับมาเป็นมนุษย์ แต่เชนรอนทำไม่ได้เพราะทั้งสองมีพลังเหนือเทพมังกร Krillin จึงขอให้ถอดระเบิดออกจากตัวมนุษย์ดัดแปลงแทนณจุดนี้หมายเลข 18 เปิดเผยตัวเองและบอกว่าหมายเลข 17 เป็นน้องชายฝาแฝดของเธอ แต่ก่อนที่เธอจะจากไป เธอให้ความหวังกับ Krillin อีกครั้งหนึ่ง เธอพูดว่าแล้วเจอกันใหม่นะ นี่แสดงให้เห็นว่าเธอภูมิใจเกินกว่าจะยอมรับว่าเธอรู้สึกปลื้มใจกับความรู้สึกของเขา แล้วเหล่านักรบแซ่ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน กลับมาที่ภูเขาเปาซู โกหังแจ้งข่าวการตายของคุณพ่อต่อคุณแม่จีจี้ที่ร้องไห้ไม่หยุด ปีศาจวัวปลอบโยนเธอโดยบอกว่าเขาตายเยี่ยงวีรบุรุษ วันรุ่งขึ้นเหล่านักรบแซ่ทั้งหมดกล่าวคำอำลาทรังที่จะออกเดินทางไปสู่อนาคตในไทม์ไลน์ของเขาเอง เบจิต้าบอกลาทรังสั้นๆ ขณะที่ time machine กำลังจะหายไป วิญญาณของโกคูก็แตะไหล่โกฮังชั่วครู่ เตือนเขาว่าแม้ในความตายเขาก็ยังไม่จากไปจริงๆ ฟิวเจอร์ทรังหวนคืนสู่ยุคสมัยของตัวเอง เขานึกย้อนกลับไปถึงหมายเลข 17 และหมายเลข 18 ในปัจจุบัน ดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่เขารู้จักในสมัยของเขาเองนะ เขามาถึงสำนักงานใหญ่ของ Capsule Corporation และทักทายแม่ ในปัจจุบัน1 เดือนหลังจากเซลเกม จีจี้กำลังสงสัยว่าโกฮังหายไปไหน เธอคิดว่าเขาแอบหนีไปกับคุณปู่ปีศาจวัวอีกแล้ว โกฮังจับปลายักษ์ออกจากแม่น้ำใกล้ๆ ขนาดของปลาทำให้ปีศาจวัวตกใจ ทั้งเขาและจีจี้คิดว่าโกฮังกลายเป็นเหมือนพ่อของเขาโกคู ที่ Capsule Corporation เบบี้ทรังกำลังเดินต่อแตะเป็นก้าวแรกของชีวิต ในขณะเดียวกันมิสเตอร์ซาตานกำลังจัดรายการทีวีพิเศษ และจะทำลายสถิติใหม่ทุบกระเบื้อง 20 ชิ้น แต่สิ่งที่เขาทำได้คือ 19 ชิ้น ยังไงยังไงมิสเตอร์ซาตานก็ยังคงเป็นผู้จัดการเซลล์ที่ชาวโลกยกย่องอยู่ดี โกคูและท่านไคโอมองดูจากเส้นทางอสรพิษ โกคูบอกว่ามิสเตอร์ซาตานเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยม ท่านไคโอจึงบอกให้โกคูช่วยกันสร้างบ้านใหม่ โกคูยืนกรานว่าเขาไม่เก่งเรื่องการสร้าง เก่งแต่ทำลายข้าวของ ย้อนกลับไปในอนาคตฟิวเจอร์บลูมากล่าวถึงฟิวเจอร์ทรังที่ตัวโตขึ้น เขาจึงบอกเธอถึงห้องแห่งกาลเวลาและเล่าเรื่องราวให้เธอฟัง ทันใดนั้นวิทยุก็รายงานการโจมตีครั้งใหม่ของมนุษย์ดัดแปลงที่เมืองพลาสลีซิตี้ ฟิวเจอร์ทรังตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะยุติความวุ่นวายนี้ แม้ว่าบลูมาจะยังกังวลอยู่ แต่ทรังก็บอกกับเธอว่านี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่เขาต้องหวนคืนสู่อดีต เพื่อให้เขาแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะมนุษย์ดัดแปลงให้ได้ ทรังแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าและมุ่งหน้าสู่เมืองพลาสลีที่นั่นหมายเลข 18 กำลังโมโหที่เล่นเกมอาร์เคดแพ้ เมื่อทรังมาถึงก็ต่อสู้กับ 18 เธอยิง Power Blitz ไปที่ทรัง แต่เขาหลบได้อย่างง่ายดายและต่อยเธอกระเด็นทะลุตึกไป แล้วทั้งคู่ก็เริ่มแลกหมัดกัน เมื่อมนุษย์ดัดแปลงในอดีตไม่ได้มีนิสัยชั่วร้ายเหมือนในยุคนี้ ถึงเวลาแล้วที่ต้องกำจัดทิ้ง สองพี่น้องมนุษย์ดัดแปลงโจมตีพร้อมกัน แต่ทรังก็หลบได้อย่างง่ายดายต่อยหน้า 17 ปัดพลังของ 18 จากนั้นเอามือแตะหน้าเธอ ปล่อยพลัง 18 ระเบิดหายไปในทันที 17 ตกใจที่พี่สาวถูกฆ่าตายจริงๆ จากนั้นคนที่จะตายรายต่อไปก็คือมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 17 ภัยคุกคามจบสิ้นแล้ว แต่ยังมีตัวร้ายกาจอีกหนึ่งที่ต้องจัดการ 3 ปีต่อมาโลกแห่งอนาคตสงบสุขมาตลอด เวสซิตี้กำลังสร้างใหม่ต่อไป Time Machine ได้ชาร์จเพียงพอสำหรับการเดินทางอีกครั้ง และฟิวเจอร์ทรังในชุดเกราะต่อสู้กำลังเตรียมที่จะย้อนเวลากลับไปในอดีต เพื่อรายงานว่าภารกิจของเขาประสบความสำเร็จ ทันใดนั้นเขาตรวจพบบางอย่างและบอกแม่ของเขาให้รีบกลับเข้าไปในบ้าน ทรังเรียกฟิวเจอร์เซลออกมา มันแปลกใจที่ทรังรู้ได้ยังไง ทรังบอกว่าฟอร์มที่สมบูรณ์แบบของเซลล์นั้นแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ตนแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะเซลล์ได้ ทรังไม่ต้องการสร้างความเสียหายในเวสซิตี้จึงโจมตีเซลล์ให้กระเด็นออกไปอีกหลายไมล์เพื่อต่อสู้ในชนบท เซลล์ยังคงยิงพยอง โดยเชื่อว่าการสร้างสรรค์ขั้นสูงสุดของดรเกโร่นั้นทรงพลังกว่าชาวไซย่ามาก พวกเขาเพิ่มพลังและปะทะกัน การโจมตีด้วยพลังงานจากเซลล์นั้นถูกปัดป้องโดยทรังอย่างง่ายดายซึ่งตอบสนองด้วยการกระแทกเซลล์กลับลงไปที่พื้นเซลล์ตกใจกับพลังของทรังที่มีในตอนนี้ เซลล์โจมตีด้วยหาง แต่ทรังคว้ามันไว้เหวี่ยงเซลล์ไปรอบๆแล้วปล่อยเขาขึ้นสู่ท้องฟ้า เซลล์เริ่มชาร์จพลังคลื่นเต่า แต่หยุดเมื่อเขาสัมผัสได้ว่าทรังสร้างพลังอันมหาศาล ทรังยิง Heat Dome Attack และเผาเซลล์จนสิ้นซาก ภัยคุกคามต่ออนาคตสิ้นสุดลงแล้ว ในความคิดของเขา ทรังขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือโดยเฉพาะโกคู ย้อนกลับไปในปัจจุบันท่านไคโอสร้างบ้านใหม่บนทางอสรพิษเสร็จแล้ว แต่เมื่อโกคูเปิดประตูมันก็พังทลายลงในทันที โกคูจึงพูดไปอีกอย่างว่าท่านไคโอสัญญาว่าจะพาผมไปยังอีกโลกหนึ่งที่เหล่านักสู้รวมตัวกันเพื่อฝึกวิชา การผจญภัยต่อเนื่องเหล่านี้เป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่ง
ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ